คลิปนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับตื่นมาไข้ก็แดกเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเยี่ยมจริงๆสุขภาพฉันเอาละครับคุณผู้ชมกับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jamemy และก็บักเจมกันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาล่าค่าหัวกันนะครับและบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ Blox Fruits มันก็เดินทางมาถึงอัปเดตที่ 17 part 3กันเลยนะครับทุกคนและก็ต้องพูดเลยว่ามันมีดาบเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆจากตอนครั้งแรกที่เจมเล่นมันมีดาบนู้นมีดาบนี้เพิ่มเข้ามาแล้วมันก็มีทั้งดาบที่ล่าค่าหัวดีแล้วมันก็มีทั้งดาบที่ล่าค่าหัวไม่ดีนะครับทุกคนแต่ว่าบางดาบมันดีมากๆแต่ว่าคุณผู้ชมบางคนก็กลับไม่ใช้ก็กลับลืมมันกันนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เราจะเอาดาบที่ถูกลืมดาบที่คุณผู้ชมไม่ใช้เนี่ยมาทำการล่าค่าหัวกันนะครับเริ่มจากในวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวในวันนี้เราจะเอาดาบหนึ่งจริงๆมันจะเรียกว่าดาบก็ไม่ได้สิมันคืออะไรอ่ะมันคือง่ามใช่ไหมมันคือโพไซดอนหรือมันคืออะไรตีศูนย์ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นดาบน้ำนะครับคุณผู้ชมดาบนี้มีชื่อว่า Dragon Trident นี่เลยโอ้โหบุตรแห่งโพไซดอนนะครับคุณผู้ชมบอกเลยดาบน้ำนะครับดาบนี้หรือว่าตีศูนย์นะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นดาบหนึ่งที่ค่อนข้างจะ damage แรงและเล่นง่ายแถม combo ง่ายแล้วล่าค่าหัวดีนะครับคุณผู้ชมแต่ทว่าคือเจมแทบไม่เจอคนใช้เลยนะครับผมคือแบบหาคนใช้น้อยมากนะครับอย่างเช่นคนนี้ก็ใช้เป็นอะไรอะซังไดเหรอคนนี้ก็ใช้เป็นเซเบอร์คนนี้ก็ใช้เป็นสไปกี้คนนี้ใช้เป็นดาบคู่เห็นไหมคุณผู้ชมคือคนเล่น Dragon Trident เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมแต่ว่าในวันนี้เดี๋ยวเจมจะมาเล่นโชว์นะครับคุณผู้ชมให้รู้เลยว่าไอ้ดาบ Dragon Trident เนี่ยมันก็โหดในแบบของมันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก่อนจะไปล่านะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์ฝากกันกด subscribe ให้เจมกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้พูดไม่ชัดขอโทษทุกคนด้วยนะครับพอดีว่าเสียงมันอาจจะเปลี่ยนแล้วก็มีนิดนึงนะครับคุณผู้ชมพูดเลยว่าต่อให้สบายหรือไม่สบายพี่ก็พูดไม่ชัดนะครับแล้วจะพูดไปทำไมโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวมาทำการรีวิว skill กันก่อนนะครับผมเริ่มจากท่าตีธรรมดานะครับท่าตีธรรมดาก็จะอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วน skill Z นะครับนี่เป็นการยิงนี่เป็นการยิงคลื่นน้ำออกไปนะครับคุณผู้ชมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อไป skill X นะครับผมก็จะเป็นการนี้เลยเป็นการครอบน้ำประมาณนี้นะครับโอเคจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องเรียกว่าอะไรนะครับเอาเป็นว่าอย่างที่เห็นตามภาพไปแล้วกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปทำการเริ่มล่าค่าหัวกันเลยดีกว่าส กคู่ ตอนนี้เจมีช่อง YouTube ด้วยนะเผื่อใครไม่รู้ไปกดติดตามติดเป้งกันได้นะครับคุณผู้ชมทั้งใน YouTube และก็ TikTok และถ้าเกิดใครสนใจเติม Robux กดผลปีศาจ game pass ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits คิงสังกะสี ก็ไปจัดกันได้ที่ร้าน Jamemy ช็อปไก่ตันก็มีขายเด้อทั้งกล่องสุ่มและการันตี รับประกันความคุ้มสนใจไปตามกันได้นะครับทุกคนที่ Jamemy ช็อป
ช้าก่อน ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูก ยันไปถึงราคาสูง และสวยคอมสเปคเทพๆ บักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have CPU ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับ มีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อ นึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับๆแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดี บอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have CPU สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาทำการเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมเหมือนจะเจอเป็นพ่อหนุ่มเผ่าปลานะครับโอ้โหเป็นเผ่าปลาซะด้วยเผ่าปลาเนี่ยมันฆ่ายากเย็นซะเหลือเกินนะครับบอกเลยว่าไอ้เจ้าดาบนี้ combo ง่ายมากนะครับคุณผู้ชม combo ตายตัวเดี๋ยวเราจับมาก่อนโอเคเอาเปิดเผ่ามาแล้วถือว่าเป็นการล่อการเปิดเผ่าที่ดีนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอเผ่าเขาหมดนะครับ เราค่อยทำ combo นะ เดี๋ยวรอลงพื้นมาก่อน ปึ๊บปึ๊บ หลังๆก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้แบบล่าประจำนะครับอาจจะแบบเล่น กักกากอ่ะ นี่ combo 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 มันเล่นง่ายไหมล่ะคุณผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยคิวไป1คิวเลยละกันนะครับเป็นยังไงล่ะ combo มันเล่นง่ายไหมเอ่ยคือบอกเลยว่า combo ไม่ซับซ้อนแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเป็นอีกหนึ่งดาบที่ดีมากๆโอเคเดี๋ยวต่อไปโอ้โหขอบคุณมากที่ FC แต่ว่าเรียกเป็นผลโมจิด้วยแล้วก็เผาปลาจะลองสู้ดูไหมอะลองดูก็ไม่เสียหายละอ่ะจังหวะนี้มาเลยผลโมจงโมจิเดี๋ยวเราจะแบบว่าเอาดาบนี้มาทำการใส่เขาให้นะครับสู้เปล่าสู้เปล่าโอเคสู้อ่ะจับมาก่อนเลยบอกเลยว่าเปิดก่อนย่อมได้เปรียบเสมออ่ะ combo เดิมอ่ะเหมือนเขาจะ ping ping นะครับคุณผู้ชม ping ping หรือว่ายังไง อ่ะโอเคแล้วใช่ไหมโอเค น่าจะเล่นในมือถือนะครับดูจาก การเดินดูจากการอ้าวโมจิไม่ตื่นซะด้วยเรียบร้อยจัดไปอีก1คิวนะครับน่าจะแบบแหลกแหลกคนนี้ โอ้มีคนลงเซิร์ฟมาเต็มเลยอ๋อเป็นคนเดิมเป็นคนเดิมนะครับในเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยจะมีคนแบบล่าค่าหัวกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราขอโอ้โหรอบนี้เปลี่ยนผลมาเลยอ่ะมาเลยเดี๋ยวขอลองมาดูโมจิของจริงซิเดี๋ยวขอลองมาดูโมจิตื่นหน่อยซิว่าฝีมือจะเป็นยังไงจะเก่งกาจแค่ไหนจะเก่งกาจแค่ไหนกันเชียวโมจิเผาปลาใช่ไหมอ่ะ โอเคเปิดเผ่ามาแล้วถือว่าเยี่ยมยอดนะครับคุณผู้ชมเราเล่นเพื่อว่าล่อให้เขาเปิดเผ่านะครับ โอ้โหโดนเต็มๆงามแล้วไงจือโมจิมันค่อนข้างจะหลบไม่ได้นะครับก็ต้องแบบยอมโดนไปอะเอาจริงๆแล้วแมวก็มาตื่นตอนนี้รอบนี้เป็นงานที่ยากนะครับเจอเป็นเผ่าปลาแล้วก็เล่นเป็นผลโมจิ เป็นงานที่ยากแต่ว่า ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมค่อยๆต่อไปแล้วกัน ยังจะจับโดนอีกเหรอ เรียบอุ้ยหลุดได้ยังไงคุณผู้ชมเมื่อกี้ถือว่าเราดวงดีนะครับผม หลุดได้ยังไงอะเมื่อกี้ดวงดีเกิน เรียบร้อยไม่รอดนะครับคุณผู้ชมรอบนี้เราก็ตายไปนะครับโอเคเรายอมรับความพ่ายแพ้จริงๆที่เราตายเนี่ยเราไม่ได้ตายเพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้แต่ว่าเราสู้ผลเขาไม่ได้นะครับคุณผู้ชมโอเคถือว่าเรายอมรับความพ่ายแพ้ไปแล้วกันนะครับยังไงก็ GG ไปแล้วกันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปทำการหาเซิร์ฟอื่นกันต่อดีกว่านะครับเปิดเซิร์ฟที่2มาบอกเลยว่าลงเซิร์ฟมาเลือดก็เกือบหมดหลอดเต็มคาราเบลนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้กำลังจะเปิดคลิปแต่ไปโดน combo นะครับผมเกือบเต็มคาราเบลเดี๋ยวขอฆ่าก่อนเลยละกันเดี๋ยวขอฆ่าก่อนเลยละกันนี่เต็มคาราเบลนะครับในรอบนี้เราลงฝั่ง pirate มานะครับผมเพราะเนื่องจากว่ามีคนเล่นโมจิมีคนเล่นผลเสือมีคนเล่นเผ่าปลามีคนเล่นเผ่าไซบอร์กเยอะมากๆนะครับทุกคนเราเล่นสายดาบเนี่ยสู้แทบไม่ได้นะครับจริงๆเราไม่ได้แพ้แบบว่าแพ้ฝีมือนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราไปแพ้ผลปีศาจนะครับคือผลมันโกงเราสู้ไม่ค่อยไหวนะโอเคมาเดี๋ยวมาทำการล่าค่าหัวกันต่อนะครับนี่ก็เป็นดาบที่ถูกลืมนะครับแต่บอกเลยว่าในคลิปนี้ต้องมีคนกลับมาเล่นนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันล่าง่ายนะมันก็โหดด้วยแหละอะ skill ไม่โดนนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ skill ไม่โดนแต่ว่าจับโดนแบบเต็มคาราเบลนี่ไงจัดไปแบบ2 kill เลยนะครับผมจัดไปแบบ2 kill แบบเต็มคาราบงเต็มคาราเบลนะครับนี่ไง <laughs> ว่าหนุ่มผลเสือโอ้โหมีแต่ผลโหดๆมีแต่ผลเกรียนๆนะครับผมแต่ก็ตามยุคตามสมัยเนาะผลไหนเกรียนๆคนก็น่าจะชอบเล่นกันนะครับมันลากให้หัวขึ้นง่ายแต่ว่าสายดาบอย่างเราบอกเลยว่าก็มีแต่ดาบคู่มั้งที่มันโหดๆดาบอื่นมันก็แบบงั้นๆแล้วคุณผู้ชมก็เล่นได้แต่อาจจะไม่ได้แบบเวอร์นะครับ เหมือนเซิร์ฟจะ ping ไว้นะเนี่ยเซิร์ฟมัน ping นิดหน่อยเมื่อกี้ ping ขึ้นนะครับผม อาจจะมี ping นิดนึง มา เจอเป็นพ่อหนุ่มเสือบ้าคลั่งหูแรงมากคุณผู้ชมแรงจริง แรงจริงชิงกาเบล โอ้โอ้โอ้ ปึ้ง 3,000 ตึงๆนะครับเดี๋ยวเราขึ้นฟ้ามาก่อนเลยแล้วกันนะครับเราจะแย่นะตอนนี้ จะตาย อ่ะ combo ไปคุณผู้ชม เปิดเคนตึงๆนะครับแล้วก็ขึ้นฟ้ามาตาม step นะครับ ตาม step เดิมที่เคยเล่าเรียนเฮ้ยแล้วมันมีเสือไหนมาต่อยวะเนี่ย ลำพัง1-1ก็ลำบากแล้วเจอ double เสือนะครับเจอ double เสือ double เสือ double เสือดาวนะครับคุณผู้ชม เสือคนนี้มาจากไหนเนี่ยโอ้ยจะตายแล้วเรา โอ้ยโอ้โหแย่แล้วเรา แย่แล้วเพื่อนแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ เดี๋ยวขอมาพักก่อน เกือบตายอ่ะเพื่อนเมื่อกี้เจอเอ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้โหโอ้โห
ปัง
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมนะครับไว้ใจใครก็แทบไม่ได้นะเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ย กะว่าจะไปยืนสงบนิ่งนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเราก็ไม่น่าจะไปไว้ใจเขานะจริงๆโลก Blox Fruits มันค่อนข้างจะแบบว่าเหลี่ยมๆนะครับ เราไม่ควรจะไปไว้ใจใครนะเอาจริงๆโอเคได้เลือดกลับคืนมาแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดเราสู้กับใครที่ buff น้อยๆเนี่ยมีโอกาส one shot อย่างที่เห็นเลยนะโอเคเกือบจะแย่สายฟ้าสู้เปล่าสายฟ้าได้ไม่สายปืนเหรอตัวตึงสายปืนมาเนี่ยโอ้ 22M ด้วยนะครับน่าจะเป็นตัวตึงสายปืนของจริงอะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชม buff เท่ากันด้วยนะครับผม อ่ะเอาไปแบบเต็มคาราเบลมัน คือไอตอนบางทีมันก็มีโอกาสแบบว่าแบบทะลักออกนะครับคุณผู้ชมกระเด็นออก โอ้หลบสายฟ้ามาก่อน โดน combo เขาอาจจะมี one shot นะเพราะว่าเล่นเป็นสายปืนอาจจะแบบ one shot ง่าย เต็มกระหม่อมนะครับบอกเลยช็อตนี้เต็มกระหม่อม โอ้ยโมจิโมจิใครมาจับวะ โมจิผู้ใดวะใจเย็นนะปากคานี่ <laughs> คนก็สู้กันอยู่ เองก็โหดกันเกินพี่บ้าว โอ้โดนเองโดนเองโอ้โหผู้ชมเราเกือบตายนะครับ แพ้ทางเฮ้ยเกือบเข้าไปโดนหมัด เกือบเข้าไปโดนหมัดนะครับคุณผู้ชมโอเคเต็มคาราเบลนะครับผม GG กันไปนะครับสู้ไม่ได้นะเล่นเก่งเกินนะครับโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะครับบอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งดาบที่เจมแนะนำเอามาให้เล่นเอามาให้ใช้กันนะครับคุณผู้ชมเป็นดาบที่แบบราคาหัวดีมากๆนะครับผมยังไงก็ลองไปใช้ดูอาจจะติดใจก็เป็นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ